สุปะ กล้องใส่เลย
ใส่เรือเครื่องนี้ก่อน
เออ
กล้องอันนี้มันแตกกล้องเครื่องเก่าเครื่องเครื่องใหม่นั่นนะแตกอันนี้เครื่องเก่า กล้องมันแตกผ่ากึ่ง โอ้มันไปตกท่าไหนหรือว่าตกตอนนายนอนหลับก็บ่
มะขามข้างทาง
ฮะ ขาม อันนี้ถ้าส้มนะ
อืม
มะขามส้ม เด็ดดอกคูณก่อนเอาดอกคูณไปตกแต่งก่อน
อืม คูณเริ่มบานแล้ว
เดี๋ยวถ้ามันออกเยอะๆหลังสนามกีฬาผู้ชายไปถ่ายอันอุโมงค์ดอกคูณอ่ะ เป็นอุโมงค์ คล้ายๆอุโมงค์เลยมันจะสองข้างถ่าย ได้มุมพอดี
ผู้รับชม <laughs> สูงอยู่เรื่องคนเดียวนะ
สูงอยู่ ก็นับประมาณนาทีสองนาที ช่วงนี้ต้องการเวลา เวลาขับ
โอ้โหอะไรมีสัมปีแต่เดี๋ยวมันต้องสอนรถเนี่ยของเรา
อ๋อ
เหมือนว่านั่นอ่ะโอ้ยยุ่งเป็นเกือบชั่วโมงวันไหนกันอ่ะ
เออ มันมันแก้ไขไม่ได้ถ้าแก้ไขแล้วมันจะหายหมด
เออ
ถ้าแก้ไขหายหมดแล้วมันได้เขียนโปรแกรมใหม่ มันค่อยแก้เอากำยัง
ปีใหม่นี่หรอมาเรามาทำงานมาหลายแก้วอะ
เออ
<laughs> ฮะ
<laughs> ขำแล้วก็เอา หัวขำแล้วก็เอาแล้ว แล้ว ก็ ก็
อ่ามาละ สอง
สามคน
สอง
อย่างน้อยผู้ชายหนึ่งคนแล้วนะ
อยากรู้กันพอ
<laughs> อย่างน้อยผู้ชายมีหนึ่งคนแล้วนะ
สามละสามละ สาม
พาชมบรรยากาศถนนเลียบน้ำปิงฝั่งลำพูนครับ ชมดอกคูณไปด้วย ดอกคูณหรือดอกลมแล้ง
แปดแล้วเลย
ดอกคูณเหลืองเต็มต้น ตอนนี้อยู่ถนนเส้นสบปะไปสบทามันก่อนไปสบทาเนาะ
สองห้า
แต่ก่อนร้านนี้คนครัวนักขนาดไหนละ พาชมบรรยากาศหลังฝนตก เมื่อวานฝนตก
ฉีดยา
ไข่มดแดงหายหมดแล้วก็ฝนตกมา
หายละ
บ่ได้กินแล้วเนาะ
อืมเลย
ลาบไก่ลาบควาย สันป่าตอง โอ้ที่ดินแปลงนี้ขายแล้วน้ำท่วมสองปีติด
อืม
เหลืองเหลืองเต็มต้นใบแทบจะบ่มีแล้ว หน้าเนี่ยก็ออกหนักอะ
ถนนสารปีอะนะ
อ่ะ
ดอกคูณอะ
อ่า
สารปีอะ ทางรถไฟอะ
เส้นทางรถไฟ ยังออกบ่นักเด้อ
ไปเมื่อไหร่
ไปมาแล้ว ตอนนี้จะถึงโค้งสบทาแล้ว
ดอกคำพูจู
ใครใครตั้งชื่อ เลี้ยวขวา
จื่อมันจันบ่อะ
เลี้ยวขวาเข้าป่าซาง ดอกคำกู้จู้ดอกอุ่นสาดาวเรืองดาวโรยนะ ดอกชื่อจักงาม
มันยังเหลือจื่อดอก
เออ หน้าป่าซางครับ
จากบ้านดอน
จากวัดดอน ได้ไปแอวเลยอะ ตอนนี้มุ่งหน้าเข้าอำเภอป่าซางครับ ไม่กาดนัดวันไหนก็
ก็ว่า สุกอะ สุกกับติด ตอนเย็น
นี่คือบรรยากาศในอำเภอป่าซางครับ แถวนี้มีนักก็บ่เดี๋ยว
เดี๋ยวมันค่อนไปบ้านโฮงแล้วล่ะ <laughs> บ้านโฮงกับตอง
ท็อปเลยมั้ง
ระเบียง หนองล่อง
ตัวท็อปเลยมั้ง
ท็อปท็อปทั้งนั้น
<laughs> ถ้าแห่ ถ้าแห่นางสงกรานต์ถนนเส้นนี้ก็ปิดหมดแล้วกัน
ปิดเลย
เส้นเนี่ยนะ เอา
ปิดตั้งแต่เนี่ย
ร้าน
อำเภออะ
อ๋อ แล้วว่าเขาแห่ไปทางใด
เฮลูกพูดมาอำเภอ
อืม อยู่ปูนมาก็ยังบ่เคยมาแอวเพ่กับเตือน
โอ้ลองมากะ สิบห้ามาเลย เอารถจอดพูดอ่ะเตียวพูด สามโลถ้ามีอยู่อะสองโล
โอ้
โอ้แล้วมันหมดเลยสุดทางอ่ะ
อืม
เนี่ยมันเลยหมดหมดอ่ะ
แอล แอลสงกรานต์ละปูนมาปีนี้
เลย อำเภอมันอยู่ เลยวัดไปอ่ะวัดอินทขีดอ่ะ
เลยเลยวัดอินทขิล
มันจะบอกจุดเริ่มต้นมันอยู่ตรงไหนเดี๋ยวกัน
มันแห่จากเส้นนี้ว่าเส้นมาจากขนส่ง
ฮะ
แห่มา
เฮ้ยอะ
อะ
มาปิดเลย
แห่นี่ยาวไว้กะ
อืมมันจะปิด ปิดเนี่ย นี่แถวๆนี้เลย
อยู่ข้างหน้าโลตัสนี่เนาะ
อ่า
อ้าวป่าซางมี เค เอฟ ซี แล้ว
โอ้โห เนี่ยปิดนี่
อ๋อ ปิดเขาเลี้ยวออกนี่
เนี่ย
ก็ไปคอนกันหลังวัดอินทขิล
อืม เริ่มไปคำนวณกันเลย
อ่าอ๋อถ้ามาก็ต้องมาตั้งแต่แปดโมงประมาณ
อืม
ซอที่จอดรถอ่ะ
เนี่ยมาถ่ายทำเลย
อ่า
<laughs> เอาไม้มาเลย
มาก่อน มาก่อนนี่ออกทีหลังนะ <laughs> ไม่ใช่ว่ามาก่อนแล้วได้ปิกก่อนนะ
เออ
<laughs> เออ
ไอ้หูตีตางไอ้ก็ซดไปพูดเลยอะ
เออ
หมุนจี้อยู่นะ
เออ นั่นแหละวันนั้นมาซื้อตำส้มเนี่ยกับผู้ใช้ ซื้อเนี่ยกับ <laughs> ซื้อกับอีปลาเนี่ย <laughs> เราไปกินพุ่น
ส้มตำไก่ย่างอ่ะ
เออ
ไม่กินเลยนะปั้ม
หรือแวะกินกลางต้ง เปิดท้าย เปิดท้ายรถ ของทุ่งนา เอาเก็บมันวิ่งใจเนี่ย แต่ก็กำลังจะเข้าเวียงแต่
หลอกเป็นร้อยก็ฮะ
โอ้ถ้ากล้าสั่งเขากล้ามาเนอะ
เออ
เออคนใจถึงก็ กับค่าส่งอ่ะ
แล้วถ้ามันมีโปรมีอะไรล่ะ
มีมีโปรถูกแต่ว่า ค่าส่งแพงเนอะแต่ถ้าว่ามีโปรค่า
เออ
ลดค่าส่งเนี่ยก็โอเคอยู่
แบบสงกรานต์ละ <laughs> พี่แล้วไง
อ่ะ
ไลฟ์หนุ่ม
ขอ ขอลงไลฟ์ก่อนครับผม อ๋อเนี่ยเขาถ่ายว่ารถพ่วงส่ง พัสดุ
<laughs> นิ่งโอ